ณผืนแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ใต้พระมหาบารมีแห่งพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง จอมกษัตริย์ ทรงชุบเลี้ยงพระนเรศเยี่ยงพระราชบุตร พระองค์ดำในวัยเยาว์ จึงได้ขัดเกลาฝีมือเชิงรบ แผนกลยุทธ์การต่อสู้ออกศึก จากพระเจ้าสิบทิศโดยตรง
อ๋อ มารอกันพร้อมแล้ว วันนี้พวกเจ้าจะฝึกสิ่งใดกัน ลักไวธนู
ฝึกทวนพระพุทธเจ้าข้า
ดี ดี ตองเจ มาใกล้ๆข้าสิ ข้าจะฝึกให้เจ้าเอง
เสด็จพ่อ น่าน้อยใจยิ่งนัก สิ่งใดที่มาจากโยเดีย ก็ดูท่านปู่จะโปรดปรานจนเกินกำลัง
เจ้าก็เอาชนะมันให้ได้สิ ลักไวธมู อย่าให้ลูกข้าแพ้เชียวนะ ไป
ใต้เงาฉัตรหงสาวดี ด้วยขัตติยมานะแรงกล้า แม้พระนเรศจะทรงเยาว์วัยนัก แต่พระองค์ทรงกลืนเก็บความเจ็บช้ำทั้งมวลไว้ ทรงมุ่งมั่นศึกษาการต่อสู้ในทุกรูปแบบ ด้วยพระราชปณิธานมุ่งมั่น สักวัน ไทยจะต้องเป็นไทย